เมื่อเราพูดถึงอาการน้ำเข้าเครื่องนะครับอ่ามันจะมีอาการน้ำเข้าเครื่องของรถหม้อน้ำแล้วก็น้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำอ่าของรถหม้อน้ำนะครับทุกท่านอ่าเดี๋ยวเรามาอธิบายคลิปนี้แล้วก็เราก็จะทำการนะครับถอดแยกชิ้นส่วนนะครับอ่า ชุดปั๊มน้ำนะครับอันนี้เป็นของมีโอหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับทุกท่านนะอ่าของคันนี้แหละนะที่เราอ่าเนี่ยนะที่เราแยกโครงออกไปนะครับทีนี้นะครับ การที่น้ำเข้าเครื่องนะครับมันเกิดมาจากเรื่องของอ่า ซีลตัวเนี้ยไอซีลตัวปั๊มน้ำเนี่ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับซีลตัวนี้นะตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของรถอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าซีลปั๊มน้ำรั่วโดยปกติซีลปั๊มน้ำนะครับในรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาอ่าที่เป็นค่ายอื่นนะที่เป็นค่ายอื่นที่ไม่ใช่ยามาฮ่า นะ อ่า เมื่อซีลปั๊มน้ำรั่วมันจะมีอ่ารูระบายน้ำทิ้งอยู่ด้านล่างนะแต่ถ้ารูตันนะครับหรือว่าเกิดสุญญากาศปั๊บนะครับอ่า น้ำที่มันรั่วเนี่ยมันก็จะขังภายในห้องภายในห้องระหว่างเนี่ยระหว่าง อ่าซีลกันน้ำมันกับซีลกันน้ำเนี่ยมันจะเป็นมันจะมันจะเป็นห้องนะถ้าเป็นของรถเกียร์ธรรมดานะครับอ่าที่เป็นค่ายอื่นนะแต่ถ้าของยามาฮ่าเนี่ยมันจะมีซีลนะครับมีซีลตัวเดียวเลยกันน้ำมันอ่ากันน้ำนะครับมีซีลตัวเดียวกันน้ำแล้วก็มีลูกปืนมันจะไม่มีรูระบายทิ้งถ้าหากว่ามันรั่วปั๊บเนี่ย น้ำรั่วมันจะเข้าเครื่องได้เลยนะครับทุกท่านดังนั้นไอซีลปั๊มน้ำของยามาฮ่าเนี่ยนะถ้าเก่ามาสักนิดหนึ่งใช้งานนานๆหลายปีห้าปีสิบปีก็ควรที่จะทำการเปลี่ยนออกนั่นเองนะอ่าทีนี้ กรณีที่น้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับกรณีที่น้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำมันก็เหมือนกันนะครับมันในรถหลายๆรุ่นถ้า รถมันอยู่ในถ้าชุดเฟืองปั๊มน้ำอยู่ในห้องคลัตช์ นะครับถ้าเฟืองปั๊มน้ำอยู่ในห้องคลัตช์ อ่าถ้าซีลมันรั่วปั๊บมันก็เหมือนกันมันก็ไหลผ่านเข้ามาฝั่งทางหม้อน้ำได้นะครับมันก็จะเข้าได้อ่าฝั่งนี้น้ำเข้าเครื่อง นะครับกับน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำมันจะเข้าฝั่งทางซีลจานไฟนะครับทุกท่านนะอ่ามันจะเข้าฝั่งทางซีล อ่าปั๊มน้ำนะครับอ๋อขออภัยพูดผิดนะและอีกส่วนหนึ่งที่น้ำจะเข้าเครื่องได้นะครับน้ำจะเข้าเครื่องได้ เนี่ย ถ้าประเก็นฝาสูบไม่ดีน้ำเข้าเครื่องแน่ๆนะครับอ่าถ้าเป็นรถอ่ามอไซค์ของเราเนี่ยถ้าประเก็นฝาสูบไม่ดีเสือสูบโกงงอบิดตัวนะครับประเก็นไหม้ประเก็นละลายน้ำเข้าเครื่องได้แน่ๆนะครับทุกท่านนะแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคือถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลมันจะมีท่อน้ำมันมันจะมีท่อน้ำมันขึ้นมาหล่อเลี้ยงชุดวาล์วชุดแคมนะครับอ่านี่อันนี้ฝาสูบมันจะมีวาล์วมีแคมด้วยมันจะมีท่อ น้ำมันขึ้นมาถ้าโอลิงมันขาดถ้าประเก็นมันแตกน้ำกับน้ำมันเครื่องมันจะเข้าหากันได้นะครับทุกท่านมันจะเข้าผ่านทางประเก็นที่มันแตกนี่แหละนะครับเอาละนะครับทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของการแยกชิ้นส่วนเพื่อที่จะดูว่าซีลปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนเราจะเปลี่ยนอย่างไรตรงนี้มีกิ๊บหนึ่งตัวนะมีกิ๊บหนึ่งตัวเดี๋ยวเราขอทำการงัดออกก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวกระเด็นหายงานเข้าเลยนะอ่าอันนี้ของมีโอร้อยยี่สิบห้านะมีโอร้อยยี่สิบห้า ออกไหมไม่ออกนะครับนี่ถอดออกมาได้เลยไม่มี mark นะไม่มี mark ตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัวเนี่ยตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัว นะครับถอดออกมาเนี่ยอ่า เห็นไหมมันจะมีร่องใส่สลักตรงนี้นะ อ่าทีนี้นะครับตรงนี้เมื่อเราถอดสลักออกเมื่อเราถอดเอาสลักออกนะครับมันก็จะมีแหวนนี่ แหวนหนึ่งตัวนะครับ แหวนหนึ่งตัวแล้วก็ดันออกไปเลยนะครับดันออกไปเลยเนี่ยซีลปั๊มน้ำกับลูกปืนมันอยู่ข้างในเนี่ย นะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นซีลปั๊มน้ำนะครับเวลาที่เราจะเอาซีลปั๊มน้ำออกนะเวลาที่เราจะเอาซีลปั๊มน้ำออกแนะนำ แนะนำเลยอ่าตัวนี้ไม่น่าจะมีลูกปืนนะตัวนี้ไม่มีลูกปืนไม่เหมือนของ Exciter นะไม่มีลูกปืนนะครับทุกท่านนะอ่าเรานะครับจะใช้ อ่าตอกตรงนี้ก็ได้ตอกกระแทกลงไปมันจะมีร่องให้เราตอกกระแทกเอาซีลออกนะครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นผมผมจะใช้ไฟเผาเลยไฟเผาให้มันไหม้ไปเลยนะตรงจุดจุดนี้นะไฟเผาแล้วก็ค่อยทำการงัดออกนะครับทุกท่านมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับแกนนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้สึกนะถ้ามันสึกมันก็จะเป็นร่องเป็นรูเอ่อเป็นร่องลึกลงไปเป็นเส้นนะอันนี้แกนก็ถือว่าแกนปกติดีอยู่นะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะครับอันนี้ซีลจานไฟ ซีลเพลาข้อเหวี่ยงนะของยามาฮ่าเนี่ยจะต้องถอดฝาครอบออกมาทุกคันเลยนะเพราะว่าซีลมันดันจากข้างในเข้าไปนะครับเขาก็ออกแบบมาเพื่อป้องกันแรงอัดภายในเครื่องอ่าดันซีลหลุดนั่นเองนะครับทุกท่านนะถ้าใส่ผิดเนี่ยอ่าถ้าเขาออกแบบมาไว้ข้างนอกนี่ซีลมันมีโอกาสหลุดนะอ่าตามนี้นะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอ่าย้อนนะครับอ่าถ้าจะเอาออกเนี่ยแนะนำให้เผาดีกว่าดีกว่าไปตอกตอกไปตอกมาเดี๋ยวมันแตกนะครับโดยเฉพาะของ อ่าพวก Exciter นะครับ Exciter นะอ่า X อ่า M slash พวกนี้นะแนะนำให้เผาเลยนะครับเอาไฟแก๊สเผาให้มันไหม้เลยนะครับค่อยทำการงัดขอบนอกออกนะครับถ้าเป็นรุ่นที่มีลูกปืนเนี่ยลูกปืนจะเป็นเบอร์ขนาดนี้ นะครับอ่าจำเบอร์ไม่ได้อันนี้เห็นไหมร่องรอยมันเป็นสีรุ้งจากการเผาของเรานะครับอันนี้เราเผาของ Exciter นะครับ Exciter เราเผาออกมาเลยนะ จำเบอร์ไม่ได้เนี่ยมองไม่เห็นด้วยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวประกอบกลับนะครับทาจระบีแล้วก็ประกอบกลับตามนี้นะครับอ่าใส่เข้าไปปั๊บเมื่อกี้นะครับมีอะไรบ้าง มีแหวนเห็นไหม อ่ามีแหวนมีสลักนะครับมีสลักนี่แล้วก็ ตรงนี้นะอ่าใส่ลงให้ตรงสร่องนะแล้วก็แหวนนะครับแล้วก็แหวนแล้วก็ตามด้วยกิ๊บล็อกตัวสุดท้ายนะครับตรงตามนี้เลยนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับขั้นตอนของการถอดออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนซิลจานไฟเพื่อที่จะทำการเปลี่ยน ซิลปั๊มน้ำนะครับสวัสดีครับ